กัน
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องแฟนคลับ FC หมอลำเพชรลำเพลินสุขุสุขคนครับผม ตอนนี้มาอัปเดตสถานการณ์ครับพี่น้อง อัปเดตสถานการณ์ หลังจากที่บ่หันฝนมาแบบบ่ได้ตั้งตัวครับทั้งฝนทั้งลมลมแบบลมแห้งหลาย พากันมาหลบอยู่ใต้อัน <coughs> บ้าน อันนี้เขาเอิ้นบ้านหยังบ้านดนตรีเด้เนาะหม่องที่หม่องบ้านหลังที่เฮาซ้อมนี่ครับพี่น้อง
ที่ซ้อมนะคะบ้านไม้บ้านไม้บ้านอาจารย์นักดนตรี
โอ้ย มาแหย่กันอยู่มามุดกันอยู่ว่าหั่นนี่ เทิงน้องเติ้นเทิงอิงอายตีพากันไปหลบในศาสตร์
ไปลบในสา
เปิดไฟเนี่ย
ฮะ ไม่มันเปลืองแบต
เปิดไฟให้หน่อย
ไฟดับไฟเปิดแบตเลย
อะไรนะสโลแกนหนูสวยไหมพี่ปามี่เหรอ
ไม่ อย่าเดี๋ยวเธอจะลง ไม่เปิดให้แล้ว
แบตเบิดค่ะแบตเบิด
ใส่ใจปะเฮา นี่ไงมันได้นั่งแล้ว ใส่ใจ
ใส่ใจได้เพื่อนสิมาใส่ใจแทนเตีย
มันลอยเป็นเหมือนจะเป็นใจเอา
ตอนนี้สถานการณ์ก็ถือว่าปกติแล้วครับพี่น้อง ไฟก็ยังดับอยู่ มาที่นี่ตอนนี้ก็คือแผนกคอนวอยพ่อเพิ่นให้เป็นเอาคานไฟลง เพราะว่าบางหันคานไฟอยู่สูงแล้วมันแกว่ง มืดครับพี่น้องมืดมืด
ทีมนักแสดง สุขุทุกคนในเรื่อง
ครับผมพี่น้องซอยกันร่วมมือร่วมแรงใจกัน
ค่ะทีมคอนวอยนะคะคุณ
เพราะว่าบางหันพ่อสั่งให้ไปเอาอันคานไฟลงเนาะเพราะมันแกว่งแห้ง
ยาน
ลมมาแห้งว่าหั่นนี่
สักหลอกข้านไฟกับอันเพชรลงนะคะ
ว้าใจบ่ดีหลายเรื่องหันใจบ่ดีว่ามันสิให้
โอ้ยข่อยสั้น
สั้นแล้วจนสิให้แม่
แม่ก็สั้นแม่อยู่สิ แม่แบบ
คือ เลี้ยวเห็นแม่เลี้ยวเห็นแม่ปื้มบ่เลี้ยวเห็นแม่เทิงแม่เทิงนบเทิงนั่นเจ้าของมันโอ้ยน้ำตาสิแตก เพราะมันเคยเจอเหตุการณ์จังซี่มา
แม่นค่ะ
ตอนที่
ใช่
ตอนที่อยู่อั่น เพชรเมืองชัยมื้อที่เพชรเมืองชัยสิเปิดวงปีก่อนนี่เนาะ
อ๋อที่บ้านเพิ่นโพส
ที่ว่าแม่ก็ไปนั่นน่ะที่ว่าแม่ลาไปรับเชิญมื้อนั้น
ดึกๆมาแล้วแบบ
แม่เรือมาตี 2พอแต่ท่านได้ออกจากคือนั่งอยู่หลังหาจังซี่ล่ะแต่ก็บ่ได้อยู่หลังบ่ได้อยู่แผงหลังเด้อยู่แบบเฉียงๆก็นั่งเบิ่งลมมาแห้งสิเหลียวเบิ่งเวทีโอ้ยใจบ่ดี
ตามเดียวเลยเนาะ
เมียนฟางเดียวเลยเห็นกับตา มันก็เลยเป็นความรู้สึกที่แบบฝังใจเฮานั่นแหม
ย่าน
มันฝังใจเฮาเลยเด้ภาพติดตา
ก็เลย แม่นคือเห็นแต่แบบเขาเจ้าลงก็เลยแบบโอ้คิดนำหลายๆอย่างคิดนำ นะคะ พี่น้อง
บัดนี้มาเจอเหตุการณ์ว่าหันนี่ลมมาแห้งนี่โอ้ยแห้งใจบ่ดีหลาย
แห้งค่ะค่ะแห้งแบบป๊าด
เป็นเมื่อยม่อยๆลงพุ่นเดียว
จนบ่มีหมองอยู่เนาะแต่ว่าก็โอเคค่ะพี่น้อง ตอนนี้ก็โอเคแล้วนะคะ นี่ค่ะ เที่นะคะขอบคุณ
มืดครับพี่น้องมืดเพราะว่ามันไฟมันดับ
พี่ เอาไฟลงนะคะเอาไฟลงป้องกันแบบไฟหัวไฟสิเนาะ
ไฟดับตอนนี้ แม่นครับ
นะคะเพราะว่ามันเปียกค่ะพี่น้องก็เลยบอกกล่าวเอาไฟขึ้นนะคะเพื่อป้องกันนะคะ
นี่ครับพี่น้องศิลปินส่วนหนึ่งกะพากัน โฮมพากันตุ่มกันอยู่ตรงนี้
สู้ครับผม สู้ค่ะขอกำลังใจ
โฮมตุ่มกันกำลังสิตำบักหุ่งกินข้าว เพราะว่าหลายๆคนก็เริ่ม ส่วงใจขึ้นมาแหน่จักหน่อยแล้ว เพราะว่าเหตุการณ์ก็เริ่มสงบลงไปแล้ว
เฮ็ดน้อยเฮ็ดโคโลเคเลแบบนั้นไม่เป็น เราก็ไปต้มอีก เออนั่นแหละเออนั่นแหละลูกเออ
โคโลเลยแค่พออยู่ก็ยัดเข้าไปเลย
อ๋อไปเล่าผู้เดียวนี่กินแล้วกับเมื่อนอน
มันคือกระสือแถวบัดนี้เอา นี่ครับพี่น้อง ไอ้ต้มปอดเหรอหรือว่าอะไร
ค่ะปอดค่ะ แล้วก็มีไส้อีก
ต้มปอด
เขาเรียกว่าต้มเครื่องในลูก ต้มตับต้มปอดนี่ละ
ต้มน้ำต้มปอดค่ะ
โดยเชฟของเราแม่พรภิรดีครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับพี่น้องเพราะว่ามาไล่งานสถานการณ์พี่น้องฟังอัปเดตสถานการณ์คือตอนนี้ปลอดภัยแล้วตอนนี้สถานการณ์ปกติแล้วครับผม ก็สำบายใจกระส่วงขึ้นมาแล้ว อ้าวปั๊มเห็นแม่นเรื่องนบทั้งไหวปั๊มโอ้ยใจบ่ดีไหม คือมันเห็นนั่นภาพมันติดตาตอนเมื่อนสิเปิดวงหนึ่งเพชรนั่น มือเปิดวงมือหมู่แม่ไปรับเชิญนั่นน่ะ
ปีกายนี่มันแพงปีกายเดือนเมษาเพื่อนคนออกหลายๆน่ะ อย่างนี้เลยลูกแต่ว่ามันจะปั่นอย่างนี้แหมมันเป็นกังเวทได้ลมแล้วกังเวทเนี่ยแม่อยู่ในบ้านวันนี้แม่เปิดหน้าต่างแม่เปิดหน้าต่างหันหน้าตั้งแม่เห็นแม่เห็นมันปั่นอย่างนี้เลยเนี่ย มันเป็นม่วงตาเนี่ยที่ว่าหลังคาบนออกมีปีที่แล้วคือแม่เห็นแต่แม่มันเป็นภาพติดตาแม่แม่หายเมื่อนั้นแม่หายอยู่ในบ้านแม่
อันนี้มันก็ตึงตึงตึงมาบาทเดียวเนาะลมมาหันแม่บัดที่นี่โอ้ยไปที่เฮาแฮงเอาฉากขึ้นแล้วแฮงใจบ่ดีครับ
มันมาไล่นี่ เวทีเขาเหมือนเพลงที่เวทีมันมาไล่ขางเวที
เป็นจังบุญจังคุณอยู่แม่ เป็นจังบุญจังคุณลูกว่า ใจบ่ดี
ก็คือเขาเห็นเหตุการณ์แล้ว เคยเห็นแล้ว
มันเคยเห็นมาแล้วมันเลยติดตาเฮานะ
พอแต่ฝนเศร้าเนาะมันแห้งแม่บ้านแลนเบิ่งหมู่บ้านเพื่อนออกจักว่าจักหลังเดือปีกายนี่ลูกแต่ลมแรงกว่านี้ ได้แม่เห็นแล้วแต่ยังว่า
ทดสอบได้ที่เราจะแห้งหมด
พี่น้องเอาไปสมิสกอนคลิปนี้เดี๋ยวคลิปหน้ามีหยังอัปเดตมีข่าวสารอะไรสิมาอัปเดตสู่พี่น้องฟังไหมครับเอาสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้สมิก่อนครับสวัสดีครับ